SMG Talk.
ครับหลักสูตรที่มาเรียนรู้ร่วมกันหลักสูตรนี้ก็ชื่อว่าหลักสูตร Growth Mindset for Great Success นะครับก็คือความคิดแบบเติบโตที่จะทำให้เราประสบความสำเร็จแบบก้าวกระโดดนะครับไฮไลท์ของหลักสูตรนี้มีหลายอย่างนะครับแต่ขอโฟกัสสองสามอย่างแล้วกันนะครับอย่างแรกก็คือว่าเราจะเข้าใจอย่างแท้จริงว่าการเปลี่ยนแปลงของโลกนั้นมันกระทบกับตัวเรายังไง และเราจะต้องมี mindset อย่างไรเพื่อที่จะนะครับสามารถปรับตัวได้ทันกับโลกนะที่เปลี่ยนไปอย่างรวดเร็ว และที่สำคัญนะฮะเราจะเข้าใจตัวเองครับว่าตัวเราเองนั้นอาจจะมีข้อจำกัดอะไร และเราจะปลดปล่อยข้อจำกัดนั้นยังไง เพื่อให้เรามี growth mindset นำไปใช้กับชีวิตทำงาน และชีวิตส่วนตัวทำให้เราประสบความสำเร็จอย่างมีความสุขครับ
สวัสดีครับ ผมตัวแทนจากบริษัท เอ็น เอส เค Bearing ประเทศไทยนะครับ วันนี้ได้มาอบรมเกี่ยวกับเรื่อง Growth Mindset ครับ ซึ่งก็ได้รับความรู้มากมาย ได้รู้เกี่ยวกับ Growth Mindset แล้วก็การเปลี่ยนแปลงต่างๆ ซึ่งสามารถนำไปประยุกต์ใช้กับชีวิตในการทำงานครับ จากที่เมื่อก่อนอาจจะเป็นคนที่ไม่กล้าทำในสิ่งต่างๆ แต่ว่าหลังจากอบรมวันนี้ผมจะลองนำสิ่งที่ได้รับนะครับไปใช้ในชีวิตการทำงานครับผม
สวัสดีค่ะ จากบริษัทสยามกลการนะคะ วันนี้นะคะได้มาเรียนรู้เรื่อง growth mindset นะคะ สิ่งที่ได้เรียนรู้อยู่ สอง อย่างนะคะ คือก้อนเนยแข็ง ก้อนเนยแข็งเนี่ยเปรียบเหมือนกับว่าสิ่งที่เรามีอยู่เนี่ย แต่ว่าถ้าเราไม่พัฒนาไม่เรียนรู้เนี่ย วันหนึ่งเราหมดไป แต่การเรียน growth mindset อะทำให้เราอะคิด thinking แล้วคิด positive มากขึ้น เพื่อปรับแปลงแล้วปรับปรุงแล้วเปลี่ยนแปลงชีวิตตัวเอง เพื่อก้าวสู่โลกใบใหม่ที่เราจะต้องพัฒนาตัวเองมากขึ้นค่ะ แล้วข้อสองนะคะก็เกี่ยวกับเรื่องของการเรียนรู้ของ Fixed Mindset กับ Growth Mindset ค่ะ Fixed Mindset ก็คือการที่เราทำอะไรเดิมๆนะคะ แล้วเราไม่ปรับปรุงเปลี่ยนแปลง แต่ว่า Growth Mindset เนี่ยทำให้เราคิดบวก แล้วก็เพิ่มพัฒนาการเรียนรู้ของเราให้มากขึ้นกับจากโลกภายในสู่โลกภายนอก เพื่อให้เรามองโลกทัศน์ให้มันกว้างขึ้นค่ะ วันนี้ก็ได้เรียนรู้อะไรที่มากขึ้น แล้วก็ปรับปรุงตัวเอง เพื่อใช้ในโอกาสในเรื่องของการทำงานได้ดีขึ้นค่ะ
วันนี้นะครับผมที่ได้ได้มาเรียนใน Growth Mindset นะครับผมก็เป็นกิจกรรมที่ดีครับผมทำให้ผมได้รู้ว่าอุปสรรคต่างๆที่เราเจอนะครับผมสามารถเอาเป็นพลังบวกได้ในในความคิดก็คือสามารถนำมานำไปพัฒนานะครับสิ่งที่เจอเนี่ยให้เป็นแรงให้เป็นพลังบวก แล้วก็เป็นแรงผลักดันให้กับตัวเองครับผมแล้วก็ต้องขอบคุณกิจกรรมดีๆนะครับผมที่จัดขึ้นในวันนี้ครับผมขอบคุณครับ
ก็อยากเชิญชวนชาวสยามกลการทุกท่านนะครับ มาเรียนรู้หลักสูตรนี้ร่วมกันนะครับ หลักสูตรนี้จะทำให้เราประสบความสำเร็จและมีความสุขกับชีวิต และที่สำคัญนะครับ มีกิจกรรมต่างๆ มากมายในหลักสูตรนะครับ สนุกสนานแถมยังได้ของรางวัลมากมาย เอากลับบ้านไปด้วยนะครับ มาเรียนกันเยอะๆนะครับ